สวัสดีครับ <coughs> พบกันเช่นเคยนะครับสำหรับร้าน T.มอเตอร์ประโคนชัยนะครับ วันนี้อากาศก็สดใสนะครับ แดดออก แต่ยังไม่ร้อนมาก บรรยากาศโดยรวมดูแล้ว มีลมพัดเย็นสบายครับผม สำหรับวันนี้ ผมจะมารีวิว เวฟร้อยคันนี้นะครับ เป็นเวฟร้อยเอส ยูบ็อก เจ้าของแต่งมาก็ถือว่าสวยนะครับ มาพร้อมกับสติกเกอร์มากมาย เจ้าของบอกว่านี่ขนาดแกะออกไปแล้วหลายหลายแผ่น แต่เจ้าของก็ยังไม่ลืมสติกเกอร์ของ T.มอเตอร์นะครับ ยางแก้มเตี้ย โลมิเนียม หูโหลด ส่วนอาร์มเป็นของ ดี เค ที นะครับ ดี เค ที Thailand ส่วนท่อก็เป็นของเวฟร้อยยี่สิบห้า เบรกหลังเจ้าของบอกว่าไม่ใช้ ไล่เบาไปเลย เบรกหน้าไม่รู้จะใช้หรือเปล่า น่าจะใช้ครับ
แม่แม่เห็นตัวเครื่องน่ะนะ
ดูแลสวย ในสายตาวัยรุ่นมองแล้วโอ้โห เนียบ เอาละครับมาดูหัวใจของเวฟร้อยคันนี้ครับ โอ้ยเจ้าเวฟร้อยคันนี้ เท่าที่ดูไปแล้วเป็นหัวฉีดครับผม เดี๋ยวส่องไปดูข้างในหน่อย โอ้เป็นเครื่องของเวฟร้อยสิบไอ หัวฉีดครับ เจ้าของเอาเครื่องเวฟร้อยสิบไอมาใส่ครับผม เอามาดูที่ถังเชื้อเพลิงกันหน่อยว่าจะแปลงกันมายังไง ถึงได้มีหัวฉีด อ่าละ โอ้ ส่วนถังเชื้อเพลิงนั้นน่าจะเป็นของเวฟร้อยยี่สิบห้า บังลมรุ่นหัวฉีด ปั๊มก็น่าจะเป็นของร้อยยี่สิบห้า ใช้ได้เลยครับนี่แปลงมา ตั้งแต่เป็นหัวฉีดเจ้าของบอกว่าประหยัดน้ำมันขึ้นเยอะ แล้วไม่จุกจิก แปลงแล้วไม่จุกจิก ใช้ได้ดี เวฟร้อย เอสเครื่องเวฟร้อยสิบไอ แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ลงตัวนะครับ สายไฟอะไรยังรกดูนิดหน่อยแต่ว่า ตามตามภาษาครับตามภาษาพวกเด็กวัยรุ่น เขาอาจจะต้องการรกแบบนี้ก็ได้นะครับ ยังไม่เก็บ โดยรวม เวฟร้อยคันนี้ ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบ เหมือนกับว่ารถเดิมๆนะครับ ขับแบบประหยัดน้ำมัน ไม่ซิ่งมาก แต่ท่ออาจจะดังไปนิดหน่อย ตามภาษาเด็กน้อยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่รับชม